สวัสดีครับ กลับมาพบกับรายการ The Volunteer แม่นิดจิตอาสานะครับ วันนี้ เราไม่มีเคสนะครับ ปกติเนี่ยเราจะออกไปช่วยเหลือคนนะครับ พอดีวันนี้อาทิตย์นี้เราไม่มีเคส เราก็เลยมาขอความรู้จากแม่นิดนะครับครับ ก็เดี๋ยววันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องกรรมนะครับ ทุกคนก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่า กรรมเนี่ย มันมี หลายอย่างทั้งกรรมในอดีต กรรมปัจจุบันนะครับ ส่วนวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดกันถึงเรื่องกรรมในปัจจุบันที่ส่งผลกับตัวเราก่อนนะครับ ว่ามันเกิดจากอะไร เพราะอะไร ทำไม คนถึงไปดูดวงแล้ว แก้นู่นแล้ว แก้นี่แล้วก็ยังไม่ดีขึ้น อาจจะเป็นเพราะ กรรมก็เป็นได้นะครับ ครับยังไงแล้วเดี๋ยวขอเชิญแม่นิด ให้ความรู้นิดนึงนะครับแม่ครับ
โอเคลูก ก็กรรมปัจจุบันน่ะ เราต้องใช้จิตสำนึกลูก จะแจกแจงเรื่องกรรมนะลูกนะกรรมมันมีทั้งกรรมในอดีตชาติ
ครับ ครับ
แล้วก็กรรมปัจจุบัน
ครับ
กรรมอดีตชาติอ่ะมันส่งผล ได้ นะมีอิทธิพลนะลูกนะมีอิทธิพล
ครับ
ก็มันก็ต้องไป ดูลึกอีกทีว่าเขามีกรรมอะไร
ครับ
นะ วิธีการดูกรรมอดีตชาติจะดูได้ก็ต่อเมื่อเจ้ากรรมนายเวรมาแล้ว
ครับ
นะถึงเราถึงจะไปแก้ได้เปรียบเสมือนเจ้าหนี้ถ้าเขามาทวงเงิน เราก็ต้องให้เขาไปแต่ถ้าเขายังไม่มาทวงก็ไม่มีประโยชน์อะไรที่จะไปอยากรู้ลูกไม่มีประโยชน์นะส่วนไอ้กรรมในอดีตชาติอ่ะเวลาเขาดูให้อ่ะบางคนอาจจะไม่เชื่อ
ครับ ครับ ครับ
เพราะเขาระลึกชาติไม่ได้เขาก็ไม่รู้ว่ามันจริงหรือไม่จริงนะแต่ถ้าสมมุติว่าได้บอกแล้ว
อืม
แล้วไม่ทำตามอันนี้ก็จะมีผล
ครับ
ถือว่ารู้ตัวแล้วว่าเราเคยทำอย่างนี้อย่างเงี้ย
อืม ครับ
มันก็จะมีผลอีก
ครับผม
นะเพราะว่า คือกรรมอดีตชาติอ่ะมันจะแก้ได้ก็ต่อเมื่อ เราต้องเชื่อเท่านั้นนะลูก
ครับ
เราต้องเชื่อเท่านั้นแล้วก็ทำตามที่เจ้ากรรมนายเวรเขาบอกว่า
แล้วเราจะรู้ได้ไงครับแม่ว่าเราจะรู้ได้ไงว่าเจ้ากรรมนายเวรเนี่ย เขาจะสื่อสารกับเรายังไง เขาจะเรา
ก็ต้องให้คนที่เขามีญาณ
อ๋อครับครับแม่
ต้องให้คนที่เขามีญาณ
ครับอืม
เป็นผู้สื่อสารให้
ครับแม่ครับอ๋อ
บุคคลที่มาขอให้เขาช่วยจะต้องเชื่อมั่นในคนที่เขาทำหน้าที่ให้
ครับ
ถ้าไม่เชื่อมั่นอย่ามาให้เขาดู
ครับผม
เพราะมันจะเกิดผลเสียถือว่ารู้แล้ว
ครับ
แล้วไม่ทำ
อืมนะครับ
ฉะนั้นกรรมในอดีตชาติส่วนมากคนก็มีทั้งเชื่อและไม่เชื่อ
ครับ
นะเพราะว่า เขาระลึกชาติไม่ได้ แต่ไอ้กรรมปัจจุบันเนี่ยมันเห็น
ครับ
และเขาก็รู้ตัวว่าเขาทำอะไร
ครับ
ผิดเพราะฉะนั้นวิธี ตัดวิบากกรรมตัวเองก็คือต้องสำนึก
ครับ
ว่าเราทำตรงนี้มันผิด แล้วก็อยากที่จะแก้ไข
ครับ
มันถึงจะ
แล้ว
แก้ได้
ครับแม่ แล้วกรรมในปัจจุบันเนี่ยครับมันเป็นยังไงบ้างครับแม่ยกช่วยยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมครับ
กรรมปัจจุบันกรรมใหญ่ที่สุดก็คือกรรมบุพการี
ครับผม
กรรมบุพการี นะที่จะส่งผลมากที่สุดต่อให้เราทำขยันหมั่นเพียรหรือทำอะไรก็แล้วแต่ถ้าติดกรรมบุพการีซะแล้วมันก็ไปไม่ถึงฝั่ง
อย่างเช่นยังไงครับแม่ยกตัวอย่างหน่อยได้ไหมครับ
นะ ก็ทำให้พ่อแม่ร้องไห้เสียใจน้ำตาตกเพราะฉะนั้นกรรมบุพการีก็
ครับ
ในความเป็นลูกบัญญัติสวรรค์เขาบอกแล้ว ไว้ว่าพ่อแม่คือสิ่งที่ถูกเสมอถูกเสมอ
ครับ
ถึงแม้ว่าเราจะรู้ว่าแม่ ความคิดของแม่ที่พูดมามันผิดแต่ในความเป็นลูก พ่อแม่คือสิ่งที่ถูกเสมอ
ครับ
เราต้องยกให้เขา
อืม
นะแล้วก็ต้องเลี้ยงดูเขา
ครับ ครับอืม
ให้ดีที่สุดอย่าทำให้พ่อแม่เสียใจอย่าทำให้พ่อแม่ร้องไห้
แล้ว
มันจะทำให้
ครับ
ชีวิตความเป็นลูก ไม่ประสบผลอะไรเลย
ผมเห็นบางคนเนี่ย เขาก็ยังว่าพ่อว่าแม่แต่เขาก็ยังร่ำรวยยังมีเงินทองมันก็ขัดกันนี่แม่อย่างเงี้ย
ก็กรรมยังไม่ส่งผล
ยังไม่ส่งผลครับ
ใช่กรรมยังไม่ส่งผล
อืม เหมือนเขายังมีบุญเก่าอยู่
ใช่เปรียบเสมือน
ครับ
ไข่ดาวลูก
ครับแม่
ไอตัวเราเนี่ยมันคือไอ้ไข่แดงแต่ไข่ขาวรอบๆเนี่ยมันคือบุญ
อืม ครับ
ถ้ายังมีบุญอยู่คนก็จิ้มไม่ถึงไข่แดงแต่ถ้าไอ้ไข่ขาวมันหดลงจิ้มก็โดนไข่แดงก็คือเราก็คือตรงนี้
ครับ อ๋อแล้วนอกจากกรรมบุพการีแล้วยังมีกรรมอะไรอีกไหมครับแม่
ก็
ปัจจุบัน
ฆ่ามนุษย์
ครับ
ก่อกรรมทำแท้ง
ครับ
ฆ่ามนุษย์ นะก่อกรรมทำแท้ง
ครับ
ถึงแม้ว่าจะไม่ได้ทำเองแต่เป็น ผู้ที่รู้เห็นเป็นใจมีส่วนให้เด็กตาย อันนี้ก็ถือว่าเป็นบาปมหันต์รองจาก
อืม
บุพการี นะรองจากบุพการีเพราะดวงจิตวิญญาณเด็กเขาก็จะอยู่กับแม่
อืม อืม
เขาไปเกิดไม่ได้เขาก็จะอยู่กับแม่แม่อยากได้อะไรเขารู้หมด
ครับ
เขาก็จะปิดตรงนั้น ไม่ให้ได้
อืม กรรมเนี้ยที่ผมรู้มาเนี่ยมันมีทั้งสองอย่าง คือ ตั้งใจกับไม่ตั้งใจอย่างเช่น แท้งเองอะไรอย่างเงี้ยมันจะเหมือนกับกรรมที่เราตั้งใจแท้งไหมครับ
ถ้าแท้งเองไม่บาปลูกเด็กไม่อาฆาต
ไม่บาป ครับ
แต่ถ้าเราไป ฆ่าเขา เราตั้งใจ อันนี้เด็กก็อาฆาตเพราะเด็กเขาต้องการมาเกิดใหม่
อืม ครับ อืม
แล้วถ้ายิ่งเป็นเด็กที่มีบุญมาเกิด
ครับ
แล้วเราไปฆ่าเขา พ่อแม่จะเจอวิบากอย่างสาหัส
ครับ
นะเพราะเด็กเขาตั้งปณิธานไว้ว่าถ้าสมมติว่าเด็กคนนั้นเขาตั้งปณิธานไว้ว่าเขาจะมาเกิดเป็นพระ
อืม
เขาจะต้องเป็นเจ้าอาวาสแน่ๆเพื่อสอน
ครับ
คนแต่แม่ไปฆ่าเขาอันนี้วิบากจะมาก
แต่คนเรามันก็ไม่รู้นี่แม่ใช่ไหมว่าเด็กคนเนี้ยมีบุญไม่มีบุญใช่ไหมแม่เพราะฉะนั้นทางที่ดีก็คืออย่าไปทำแท้งดีกว่า
ใช่ก็อย่าฆ่าเขาเพราะมนุษย์ทุกคน
ครับ
เขาเกิดมาเพื่อสร้างบุญ
อืม
แต่เขายังไม่ทันได้สร้างบุญ
ครับ
เราก็ไปตัดทอนชีวิตเขาแล้ว
ครับ แล้ววิบากกรรมตรงนี้มันจะส่งผลกับพ่อแม่ของคนที่ไปทำแท้งยังไงบ้างครับแม่
แน่นอนลูก หลายกรณีลูก
ครับ
หลายกรณีมาก
ช่วยยกตัวอย่างให้ฟังได้ไหมแม่ว่าไง
ก็อยากมีลูกก็ไม่มีลูก
ครับ
นะอยากได้ลูกสมมติว่าอยากได้ลูกผู้ชายแต่ไอ้ลูกที่ฆ่าไปเป็นผู้ชายเขาก็จะไม่ได้ลูกชาย
อืม
แล้วก็ลูกที่มาเกิดใหม่ ก็จะเป็นเด็กที่เกเรมาก ทำให้พ่อแม่ทุกข์ใจมาก
ครับ อืม
มันหลายอย่างทั้งชีวิตหน้าที่การงานหลุดหมด
การเงิน
อะไรก็หลุดหมดสามีก็ทิ้งหมด
อ๋อ ครับ อืม
เรื่องใหญ่มากกรรมตรงนี้เรื่องใหญ่มาก
ครับ
แม่จะบอกว่ากรรมทำแท้งแก้ยากมาก อย่าไปหลงเชื่อใคร ว่าทำอย่างนั้นทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนั้นแล้วเด็กเขาจะอโหสิ
ครับ
ต้องเรียกเด็กมาคุย
ครับ
เพราะเด็กเป็นเจ้ากรรมนายเวรเรา เราก็ต้องฟังเด็กไม่ใช่ไปฟังคนอื่น
อืม ครับ
ต้องคุยกับเด็กอย่างเดียว ต้องสารภาพ
ยัง ครับแม่
ต้องขอโทษเขาอย่างสุดจิตสุดใจ
อ๋อ
แล้วก็ถามเขาว่า เขาต้องการให้
อืม
ชดใช้อะไรให้เขา
ครับ
เขาถึงจะยอมอโหสิต้องคุยกับเด็กอย่างเดียวลูก
แล้วอย่างเงี้ยคนที่แนะนำคนที่ให้เงินไปเขารับกรรมตรงนี้ด้วยไหมแม่รับเหมือนกัน
เหมือนกัน เหมือนกัน
อืม
เหมือนทำแท้งเองหมดเพราะสมรู้ร่วมคิด
ครับ ครับ
เด็กเขาก็จะบอกว่า น้า ช่วยกล่อมเกลา แม่หนูอย่าให้ฆ่าหนู แต่นี่กลายเป็นว่าไปตรงนั้นสิตายแน่
อืม
ไปที่นั่นสิตายแน่เธอไม่มีเงินใช่ไหมฉันให้ เด็กตายแน่ๆเด็กโกรธไหมลูก
ครับโกรธครับ
เด็กโกรธ
แล้วอย่างคนแบบที่ว่าเขาไม่รู้เนี่ยแล้วแม่เด็กพ่อเด็กเขามาขอเงินไปโดยที่ไม่รู้เขาไปทำอะไรเงี้ยครับ
อ๋อไม่บาป
ไม่บาปอ๋อครับแม่
เพราะว่าเขาไม่รู้
เขาไม่รู้ครับแม่
ใช่ เพราะฉะนั้นกรรมทำแท้งนะลูก ก็ให้จำไว้ว่าการที่เราฆ่าชีวิตคนหนึ่ง
อืม
นะไปตัดบุญเขาที่เขาจะได้เกิดมาทำบุญ ในเมื่อเราตัดแล้วชาตินี้เราก็ถูกตัดบุญตรงนั้นเหมือนกันทำอย่างไรก็จะได้ผลตรงนั้นเช่นกัน
อืมเหมือนกับว่าเราไปตัดชีวิตเขาเขาก็มาตัดรอนทุกอย่างของเรา
นะ ทุกอย่าง
อืม
เพราะว่ามนุษย์เกิดมาเพื่อสร้างบุญ
ครับ ครับ
แล้วการที่เราจะมาสร้างบุญเองเราก็ถูกตัดเหมือนกัน
อืม อืม เข้าใจแล้วครับ
เพราะฉะนั้นแก้กรรมทำแท้งหนึ่งต้อง
อืม
สำนึกอย่างสุดจิตสุดใจและยอมเด็ก
ครับ
เขาให้ทำอะไรต้องทำตามเขาให้ได้หมดทุกอย่าง
อืม อืมอืม
เสร็จแล้วขอคำอโหสิกรรม จากเด็กให้ได้
อืม
แล้วก็ถามเด็กว่าจะไปเกิดใหม่ไหม
ครับ
เด็กอยากจะไปเกิดทางไหน ถ้าเด็กเขาบอกว่าอยากจะเกาะ แสงบุญ
ครับ
ทางพระ ก็ไปส่งทางพระแต่ถ้าเด็กอยากจะไปสายเทพ
ครับ
เขาก็ต้องพึ่งบารมีเด็กเขาก็จะบอกเองอย่างเนี้ย ให้องค์แม่พาไป แม่ก็จะพาไป
อืม ครับแม่
เกิดใหม่ให้เขาไปรอหาท้องพ่อท้องแม่ที่แท้จริง แล้วก็ไปเกิดใหม่
อืม แล้วนอกจากสองกรรมที่ผ่านมาแล้วเนี่ย กรรมจากการลักขโมยหรือว่ากรรมจากการที่ ผิดศีลห้า เนี่ยครับ แม่ช่วยอธิบายให้ฟังหน่อยครับว่ามันมีผลยังไงบ้าง
มันก็จะ ส่งผลได้ทั้งในชาตินี้และ ในชาติหน้า
ชาติหน้าอ๋อ
ใช่ ในชาติหน้า
ครับ ครับ อืม
ทุกอย่างมันต้องส่งผลแน่นอนลูก
อืม
การกระทำในชาตินี้ที่เราเกิดมาในชาตินี้เกิดจาก กรรมในอดีตชาติเขียนสคริปต์ให้เราไว้หมด ว่าเราจะต้องเกิดมาเป็นบุคคลคนนี้ มีญาติพี่น้องมีพ่อมีแม่อันนี้คือผลพวงจาก อดีตชาติที่เขาเขียนสคริปต์มาให้เรา
ครับ
ว่าเราจะต้องดำเนินการเป็นอย่างไรและจะต้องตายด้วยเรื่องอะไร อันนั้นคือเรื่องของอดีตชาติที่ปั้นเรามา
อืม
ให้เป็นบุคคลคนนี้ นี่เรื่องของอดีตชาติที่จะต้องมาทำตรงนี้
ครับ
แต่การกระทำในชาตินี้จะส่งผลไปชาติหน้าที่เราเกิดเพราะฉะนั้น
อืม
มนุษย์ทุกคนจะต้องมีการเกิดใหม่เป็นวัฏจักรหมุนเวียนอยู่อย่างนี้
เวียนว่ายตายเกิดไปเรื่อย
ใช่ เพราะฉะนั้นถ้าชาติหน้าเจ้าอยากดี เจ้าจะต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้ามนุษย์ อยากดี พระแม่จะบอกแล้วว่าทุกคนยังไงต้องเกิดใหม่ตราบใดที่ยังไม่ได้นิพพาน ก็ต้องเกิดใหม่อยู่แล้ว เพราะฉะนั้นถ้าอยากเกิดดีในชาติหน้าจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด นะจงทำวันนี้ให้ดีที่สุด
ๆครับ
อย่าประมาท
อืมครับ
ชีวิตมันสั้นแต่มันสำคัญนะ
ครับ ครับนอกจากกรรมใหญ่ๆนะครับแม่จากสองข้อเมื่อกี้เนี้ย ปุพการีทำแท้งแล้วมีอะไรอีกบ้างครับแม่
ก็มีเรื่องติดสินบน
ติดสินบน
มนุษย์ชอบบน
ครับ
ชอบไปร้องขอเทพเทวดา
ครับ
แล้วก็เทพเทวดาเขาก็มีหน้าที่ฟังตามมนุษย์ร้องขออันนี้หน้าที่ของเทวดานะ
ครับ ครับ
ทำตามมนุษย์ร้องขอมนุษย์ก็ไปขอเทพเทวดาขอให้ช่วยนั่นช่วยนี่เทวดาทุกพระองค์เขาช่วยหมด
ครับ
แต่บางครั้งช่วยได้หรือไม่ได้มันเกิดจากกรรมของคนนั้นที่มาบั่นทอนว่าอย่าเพิ่งไปเชื่อช่วยเขา
ครับ
เทวดาช่วยแล้วแต่ไปเจอเจ้ากรรมนายเวร
อืม
เทวดาก็อาจได้ เพราะไม่ว่าจะสิ่งศักดิ์สิทธิ์เขาก็ยอมให้กรรมเป็นใหญ่เสมอ
อืม ครับผม
นะเขาก็เลยว่าอ้าวไม่ช่วยก็ได้ เพราะฉะนั้นอ่ะทุกคนในเมื่อได้หรือไม่ได้ให้จำไว้เลยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องไปถอนสินบน
อืม ถอนสินบนครับ
ได้ก็ต้อง ทำตามที่เราได้บนไว้อันนี้เรื่องใหญ่นะ เรื่องใหญ่นะเรื่องเทพเทวดา
อืม
ได้ก็ต้องไปทำตามที่ ได้ไปขอไว้ถ้าไม่ได้ก็ต้องไปยกเลิกสินบนนะไปยกเลิกสินบนซะนะลูกนะเพราะว่าเทพเทวดาก็ช่วยแล้ว
อืม ยกเลิกยังไงครับแม่
ยกเลิกสินบน
ต้องกลับยกเลิกยังไงอะแม่กลับไปที่เดิมไปขอยกเลิก
ถ้าจำได้ก็ต้องไปที่เดิม
ครับ
ถ้าจำไม่ได้ก็ตั้งโต๊ะกลางแจ้งอย่างที่เจ้าทำกันวันนี้
ครับ ครับ อืม ครับเข้าใจแล้วครับ
ข้อสุดท้ายอีกหนึ่งอัน
ครับแม่
ที่สำคัญมาก
ครับ
ก็คือสาปแช่งคน
สาปแช่งคนครับ
มนุษย์เนี่ยไม่เข้าใจโกรธก็แช่งเขา
ครับ
นะแต่รู้ไหม แม่ก็เข้าใจว่ามันโกรธแม่ก็เข้าใจแต่เจ้าไม่รู้หรอกว่าบัญญัติสวรรค์ก็ให้ปากมาทำดี
ครับ
ไม่ใช่ให้ปากมาทำร้ายกัน
ครับ
นะถามว่าไปแช่งเขา ให้มีอันเป็นไปให้ทำมาหากินไม่ขึ้นไปแช่งเขาแบบนี้แล้วเขาจะมีเงินมาใช้คืนเราไหมอะ
ครับ
ใช่ไหมเพราะฉะนั้นอย่าใช้ปากในทางที่ผิด
อืม
จงใช้ปากไปในทางที่ถูกเพราะถ้าเราแช่งเขาแล้ว นะลูกนะ
ครับ
มันก็จะเป็นดาบสองคมเวลาเราดวงตกไอ้ที่เราแช่งเขาไว้มันก็จะกลับมาหาเรา
ครับผม ครับ
นะเพราะฉะนั้นต้องถอนคำสาปแช่งนะลูก
ครับ
และก็ต่อไปนี้ใช้ปากให้เป็นประโยชน์
ครับผม
อย่าไปแช่งใครเขา
ครับ ครับ ครับสุดท้ายนี้นะครับก็ได้รับรู้ถึงกรรมต่างๆแล้วนะครับมันมี4ข้อนะครับกรรมหนักๆข้อที่1กรรมกับบุพการีของเรา ข้อที่2กรรมในการทำแท้ง ข้อที่ 3ข้อที่ 2กรรมที่เกิดจากการทำแท้งและฆ่ามนุษย์
และฆ่ามนุษย์ นะและฆ่า
ข้อที่3กรรมที่เกิดจากการบนบานศาลกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะครับข้อที่4กรรม ที่เกิดจาก
สาปแช่ง
การสาปแช่งของเรานะครับ ครับผม และสุดท้ายนะครับผมก็อยากจะฝากคำคมไว้สักนิดข้อคิดไว้สักนิดหนึ่งดีกว่าครับ กรรมคือการกระทำ และกรรมยุติธรรมเสมอครับ ขอบคุณครับ ครับและใครที่อยากรู้วิธีการแก้กรรม ต่างๆ เดี๋ยวติดตามชมใน EP ถัดไปนะครับ ขอบคุณครับ